มีนตรา อินทิราและอย่าเดอแบนค่ะ สาวสวยเซ็กซี่อยู่ไหนค่ำคืนนี้ สาวสวยเซ็กซี่อยู่เยอะไหมจ๊ะ มานะ ไม่ติดมาเต้นเพลงนี้ด้วยกันสาวสวยเซ็กซี่พร้อมนะคืนนี้นะ อ้าวเชฟปะ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟปะโอ เอว26ออกอะไร
38โอ้ย
หน้าผากนอกนู้นยังได้อีกนะ38อ่ะ
ชอบ
บอกว่าผ่านคนคุณคงรู้ดี ว่ารักน้องจริงอ่ะอย่าทิ้งน้องนะ แชะปะปะ น่ารักไหมพี่เชฟสแลนเดอร์นะเซ็กซี่น่าสูน่าสิน่าดูน่าดีชีก็ เชฟปะ ไม่ละไม่ละนักเรานักรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ ที่ต้องโซโล่คีย์บอร์ดให้ดูหน่อยจ้ะ พี่แมน นี่บ้านเขานะเนี่ย บ้านเขานะ หนุ่มขอนแก่นนะเนี่ย
ถึงว่ายิ้มหวานเลย
มา อ้าวรักน้องจริงอะอย่าทิ้งน้องนะ เชฟปะปะ น่ารักไหมพี่เชฟสแลนเดอร์นะเซ็กซี่น่าสูน่าสิน่าดูน่าดีชีก็ เชฟปะ ไม่ละไม่ละนักเรานักรอนั่งเยอะไม่ได้ รีบมาสู่ขอ
เขาไม่ดี
ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ เชฟปะ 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 เชฟปะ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  เชฟปะ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อย่าเพิ่งรีบสิ
เอ้ยเราเล่นนี่แสดงว่าเขายังไม่เมา เราเช็คดูเฉยๆ
อ๋อ
ลูกค้าเนี่ยยังไม่เมา
ครับ
ใช่
แต่นักดนตรีตอนนี้เมาแล้ว
ใช่
เยอะแล้วด้วย
นักดนตรีเมาแล้วนักดนตรีเริ่มตั้งแต่กี่โมงวันนี้นักดนตรีเริ่ม
ผมกินตั้งแต่3 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นที่สุดท้ายของตะวันแดงวันนี้
ใช่
เราไปมา3ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับผม
เหมือนเดือนที่แล้วเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราเนี่ยไม่ถูกส่งออกต่างจังหวัดบ้างเลย
ครับ
อยู่ม่อมแม่แม่แถวกรุงเทพปริมณฑลอยู่แถวนั้น นะคะนี่เดือนนี้นี่เป็นทัวร์อีสาน
ครับ
ช่วงแรกกับพวกเรานะคะแล้วมาปิดจ็อบกันที่นี่เลยนะเพราะฉะนั้นดีใจมากนะคะได้กลับมาเจอพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
พี่ๆชาวขอนแก่นน่ารักเสมอเลยนะมาทุกครั้งอบอุ่นทุกครั้งนะคะวันนี้
ครับผม
อยู่กับพวกเราก็แล้วกันเนาะมีนตรา อินทิราและอย่าเด้อแบนนะคะ ตระเตรียมผลงานเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายหรือว่ารวมไปถึงวันนี้พี่ๆอยากฟังมีนตรา อินทิราร้องเพลงอะไรบางทีไม่ได้ใส่ใน list เพลงไง
ขอได้เลยไหม
ขอได้เลยนะคะบางทีแบบว่าไอ้บางเพลงที่กดเล่นๆลงไปใน
ฮะ
TikTok นะกด iPad นั่นนะ
ครับ
ก็ไม่ได้มีอยู่ในโชว์นะคะเผื่อพี่ๆวันนี้ตั้งใจอยากมาฟังแล้วไม่ได้ฟังก็ขอกันเข้ามาได้
ฮะ นี่ข้างหน้ามีไปแล้วเมื่อกี้
มีแล้วเหรอ
คุณพี่เสื้อดำบอกว่าขอเพลงป๋าเมียมาเลยหน่อยโอ้โห
โอ้
บอกอย่างนี้
มาดูมีนตรา อินทิราขอป๋าเมียมาเลย
เดี๋ยวร้องให้ฟังครับคุณพี่
เดี๋ยวร้องให้ฟังร้องได้เหรอ
ครับผม ผมร้องได้
เอาดูกันสักหน่อยวันนี้นะ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตรับเงินรางวัลสักแป๊บนึง
ได้
คุณป๋าเขามอบให้ตั้งแต่ยืนมอบให้ตั้งแต่เพลงที่แล้วแล้วเนี่ยขออนุญาตมารับเงินรางวัลจากคุณป๋านะคะขอบพระคุณค่ะคุณป๋าจ๋า ขอบคุณหลายๆค่ะ ได้ยุไอโอ้ยกลัวยืดไม่ถึง อ่ะหนึ่งสองซ้ำหนึ่งสองซ้ำนำสองซึ่งขอบคุณหลายๆค่ะ ทีนี้ไหนดูซิขอนแก่นมีพี่น้องจากทางใต้อยู่บ้างไหมคะ มีไหมพี่น้องจากทางใต้มีไหม นิดนึงพอมีบ้างนะคะถามหาพี่น้องจากทางใต้เพราะว่า มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งที่หนูเล่นกด iPad ลงใน TikTok นะคะเพลงนี้ใครเล่น TikTok แล้วเจอมินตาบ่อยๆบ้างไหมคะ เบื่อไหมเบื่อยัง <laughs> เบื่อยัง ยังไม่เบื่อนะโอเค ไม่ใช่เลยคือช่วงนี้ที่ว่ายังไม่มีคลิปวิดีโอไอ้กด iPad ลงเพราะคิดเพลงไม่ออก <laughs> ว่าจะร้องเพลงอะไร คิดเพลงไม่ออกว่าจะร้องเพลงอะไร
ดีแล้วดีแล้ว
พอร้องบ่อยๆมือคีย์บอร์ดก็โวยวายบอกว่าแกะตามไม่ทันว่าอย่างนั้น
ใช่ช่วงนี้งดก่อนงดก่อน
จ้านะคะ
ครับผม
พักก่อนพักคิดเพลงก่อนว่าเอาเลย
เอาเพลงนี้ก่อน
เพลงนี้ค่ะเป็นเพลงจากพี่โตเหน่อนะคะเป็นเพลงใต้แหละเป็นเพลงใต้น่ารักน่ารักนะคะเพลงนี้ หนูร้องลงไปหนึ่งท่อนใช่ไหมแล้วก็หลายๆท่านชื่นชอบมากนะคะวันนี้ก็เลยนำมาฝากพี่ๆทุกท่านหนูเชื่อว่าพี่ๆน่าจะพอจะเคยได้ยินแน่ๆนะคะเพลงนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะพาทุกท่านไปโยกย้ายสายสะโพกกันชวนมาร้องเพลงนี้ด้วยกันก่อนอีกสักเพลงหนึ่งเนาะ กับเพลงนี้ค่ะลองฟังแลค่ะ อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี แต่ก็ วันนี้เราแบบไหนแบบเดิมหรือแบบใหม่
แบบเดิมแบบเดิม
แบบเดิมโอเค
แบบเดิมก่อน
เอาแบบเดิมก่อนแบบเดิมก่อน
อ้าวละลายพฤติกรรมให้หนูหน่อย
โอเค
จ้า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วงนี้ก็ดึกแล้วด้วย คุณพี่ช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
เวลาเขาดูคอนเสิร์ตเขาจะกรี๊ดกันแบบนี้
โอ้ยจังสี่เลยไหมเนาะ
โอ้โหตกใจเหมือนกันนะ
ไม่ หนูว่าได้อีก
อีกทีหนึ่งเหรอ
หนูว่าได้อีก
เอาอย่างนี้
เมื่อกี้เขายังไม่ได้เตรียมตัวเขากำลังดูเชิงเราต่างดูเชิงกันอยู่เมื่อกี้
เอาอย่างนี้
จ้ะ
ถ้าคุณพี่เสื้อดำโต๊ะข้างหน้าที่ถือดอกกุหลาบยังไม่กรี๊ดผมก็ยังไม่เล่นนะครับ
โอ้โห
โอ้ยกดดันด้วย
เราอะเจาะจงเกินมาเฮ้ยกดดันเลยเนี่ย
ทุกคนมาเวลาเขาดูคอนเสิร์ตเขาจะกรี๊ดกันแบบนี้ ขอบคุณครับผม
พี่น้องเอ๋ย ไผ่ว่าเมืองอีสานแรงไอ้จูงแขนเพิ่นมาเบิง เสียงพี่น้องอยู่แปลงแปลง มันสิแรงได้จังใดพี่น้องจ๋า อ้าวบาดนีพาพี่น้องนาไปที่ฟอนใส่บุญบังไฟน้ำกันเด้อจัดเด้อ Two, two, go. โอฮะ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 โอปัง เฮ้ยโอฮะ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 โอ โอ ย อาพี่ตี
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย
มือเบสของเราขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ตีหน่อยค่ะ
วันนี้มาถึงขอนแก่นแล้วพี่ตีโซโล่เบสโชว์ชาวขอนแก่นหน่อย
เฮ้ย เออ โซโล่ให้มันเยอะๆให้มันคุ้มราคาที่ซื้อมาหน่อย สาวบางโพมา ไป คิ้วโก้หน้ากลมผมยาวต้องตาเฮ้ย
สาวชุดดำน่ารักจริงๆ
โอ้ย ยิ้มมีเสน่ห์แก้การมองข้ามข้ามใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง
คนไหนคนไหน
ขอบคุณค่ะ รูปทรงสง่าหน้าตั้งหญิงได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ ขอโทษสำหรับการนิ้วอ้วนด้วยนะคะ ทั้งสะโพกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ อ้าว คิ้วโก้หน้ากลมผมยาวต้องตาเฮ้ย
สาวขอนแก่นน่ารักจริงๆ
ยิ้มมีเสน่ห์แก้การมองข้ามถามใครก็ได้สวยไปทุกสิ่ง
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเลย
แล้วจริงสาวขอนแก่นนี่ number one ลบทรงสง่าหน้าตางามยิ่งหญิงในมาเปรียบประเทียบสาวบางโพ สาวขอนแก่นเตรียมตัวมาเชิงสะโพกอกเจยสาวขอนแก่นอยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพเฮ้ยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่จอร์จโซโล่เลย อุ๊ย
คนนี้ก็ไม่ธรรมดา
หนูคุ้นๆเหมือนน้าแอดคาราบาว
นี่หลานชายพี่แอดคาราบาวใช่
ใช่ไหมล่ะ มีชื่อว่าไง
นี่เขาชื่อพี่อู๊ด
ฉายา
ฉายาพี่อู๊ด
อู๊ดอะไร
อู๊ดคาราบาย
นี่มันเป็นคันๆนะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อาบน้ำเลยคันหน่อย
อะไร
เอาไว้ทาได้ด้วย
เป็นอู๊ดคารามาย แล้วคุณจะมาทำอะไรวันนี้
วันนี้เหรอ
ใช่ก็
ขออนุญาตมาเป็นแรปเปอร์ได้ป่ะ
คุณเป็นแรปเปอร์เหรอ
ใช่
นอกจากเล่นคีย์บอร์ดแล้วเป็นแรปเปอร์ได้ด้วย
แรปสดด้วย
แรปสดในกรอะไรวันนี้
กรสระอี
กรสระอีนะ
ใช่ครับ
โอ้หวาดเสียวเหลือเกินกรสระอีเนี่ย
ช่วยผมด้วยนะคุณพี่
คุณพี่นี่หนูเตือนไว้ก่อนเลยคนนี้ต้องตั้งสติดีๆเขาชอบพาไป18บวกตลอดเลยนะ
ครับผม
อะไรนะ
มาลองดู
อ้าว เฮ้ย
สำรวยแล้วเป็นน้องอาสีส่วนสำรีแล้วเป็นพี่อาหมวยสำรีแล้วเขาอยู่บางกรวยส่วนแม่สำรวยก็อยู่บางกะดี
จ้า
สำรีขายหวยส่วนแม่สำรวยแล้วขโมยหวยหนีหนีไปแล้วก็หนีไม่พ้นหนีไปจนละฝั่งธนบุรี
อุ้ยไปไกลนะ
สำรีแล้วไปเจอสำรวยเอาด่าเธอด้วยอีสำรวยหน้าหมีสำรีขายหวยและส่วนสำรวยขาย
นี่เขามีสติกันนะ
คนขอนแก่นเป็นคนเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
เป็นคนเรียบร้อยนะ
คุณพี่ปล่อยออกมาเลยปล่อยออกมาเลย
แต่หนูได้ยิน เมื่อกี้ได้ยินแวบๆแหละอีเดียวกันนั่นแหละได้ยินอีเดียวกันนั่นแหละ
ขออีกหนึ่งทีขออีกหนึ่งที
เอาไปอีกทีหนึ่งนะมันมีหลายอีอยู่ไปอีอื่นได้อ่ะ
อีกทีหนึ่งนะ
อีกทีหนึ่ง
หนีไปแล้วก็หนีไม่พ้นหนีไปจนฝั่งธนบุรี
โย่
สำลีแล้วไปเจอสำรวยเอ้าด่าเธอด้วยอิสำรวยหน้าหมีสำลีขายหวยและส่วนสำรวยขาย ยังเรียบร้อยอยู่
ขายหวี
อ๋อขายหวี
ถูกแล้วเขาบอกไปขายหวี
ขายลอตเตอรี่ก็ได
จ้า
้
คุณพี่ให้เงินรางวัลหนูช่วยหนูแรปด้วยนะต่อไปหนูจะถึงตาหนูแรปแล้วนะ
แล้วไปฟังหน่อยเร็ว
เพลงอะไรเดี๋ยวเดินมาถามอีกทีหนึ่งตอนนี้ไม่ได้ยิน ขอเพลงมองหน้าอย่ามองที่อื่น มองหน้า ขอบคุณค่ะ เอามาตาหนูมา
โชว์หน่อย
เป็นหยังจะมาขอหมอลำ หมอลำละสิลำจังไหนเคยฟังคอยก็ยังบ่เข้าใจ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วคอยสิร้องได้บ่ที่เนี่ย
ทำไมมันคุ้นๆเฮ้ย
เพลงล็อกเพลงแรปก็มี ฮิปฮอปเพลงป๊อปก็นี่ จังซี่แล้วเป็นหยังบ่ขอ
อุ้ยมีดึงไม้ด้วย
หน้าตากับผู้งามละ เป็นหยังบ่ขอหมอลำกันด้วย นี่ไม่ห้ามกันหน่อย ปวดแขนเลย
ไว้วันหน้ากลับมาอีกครั้งรับรองได้ฟังก่อลำสนองหู ผมจะไปฝึกหัดร้องกับคุณครู จะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้เลยหมอ
ก็จังว่าพ่อสำนีนะสำนีละพ่อไว้สากรลำบ่เป็นละมันสิเดือดร้อนเดือดร้อนสิเดือดร้อนเดือดร้อนอย่าน้องหากทางออกมาวอนแม่กันดาอยากขอหมอลำโอ้พ่องามคำขอจงอภัยโปรดได้เข้าใจขาร็อกบาง ขาร็อกบาง สาวอีสานเตรียมตัวเด้อป่านนี้เด้อถึงเวลาของเฮาแล้วสาวอีสาน โอ้ยจะเป็นคักแม่แน่ ชอบเหรอ มือกองเหรอ
ขอขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ
จ้ะ
ที่ส่งไปถึงลูกพี่พีทด้วยแล้วกันนะครับ
<laughs> ป้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน น้องเป็นสาวไออ่อนได้แต่นอนแต่แค่งามแมลงฟันหวานจะมีชายใดไผเดต้องการจะมีชายใดไผเดต้องการไม้ปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอย สาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแรงมาเงาเหาะงอย
เหงา
อยเหงาหงอย
เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลือดลอย
หุย ร้องไม่ค่อยถอกเลย ไม่ค่อยถูก
จงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยทักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีเต้นด้วยกันก่อนพี่ป่ะอ้าวใช่ดวงเดียวที่น้องมีอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูให้แล้วดวงใจแป๊บนะเดี๋ยวไปนะพี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำถ้าจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันไหมคอยแรมปีน้องดียังไง คอยคอยคอยน้องคอยจะนายที่แค่แรงนะหรืออายบ่อยากมาแล้ว ไหนส่งยัง ฮึบยุบฮึบฮึบไปไปไปฮึบฮึบ
โอ้ยยัดเสื้อด้วย
โอ้ย อ๋อมีให้ใส่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ให้ยัดนมเลย
โอ้ย entertain อย่างดีเลยมา ป้าใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูให้แล้วดวงใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำถ้าจะดำก็ดำแต่กาย สาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอเมื่อคอยใจละลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันไหมคอยแรมปีน้องดีเอียงไง คอยคอยคอยน้องคอยจนนายคิดแทงแรงนะหรืออายบ่อยากมาแล้วขอบคุณค่ะ เฮ้ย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  ไปพาพี่น้องไทยขอนแก่นไปจีหอยต่อเด้อบานนี่เด้อ เฮ้ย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  เชิญเชิญเชิญ โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นละสังสรรค์กันจักวางในเวลาว่างๆมาแกลมห่วมกันนาบรรยากาศอยู่นะหลายคนมานั่งเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดๆอยู่บ้านห้อมแกลมอยู่ทุ่งนาละเลี ตามแคมน้ำแคมน้องก็มีของกินเป็นอาหารหอยปากกวงนั่นละโตการมันเป็นโตมันเฮ้ยก็เข้าในนา
ยังไง
มันเป็นโตมันก็เข้าในนา จับขึ้นมาใส่กระตาเต็มหาบมาซอยกันกราบมากินหอยอัปรีแล้วก็ยังแช่เป็นข้าวแกล้มอย่างดี มันแสบอีหลีหอยจีแกล้มเราเฮ้ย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  ตะเวนคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอดลำกลอนฟอนแอลลำใส่แขนดอกซอยสาวหน่อยนั่งน้ำทำหน้าที่จีหอยถ้าย้อยมองอินมาเสิร์ฟ
ยังไง ยังไง อีกที
ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนั่งเฮียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา
ยังไง
มวนชนะเฮฮาสุขสันต์หอยปากกวงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี
ยังไง
เรื่องสุราก็ยินมาจากหน่อยตะเวนคำคลอยเฮากะถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องดี จีหอย สร้างสอง
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อีกที
สุดยอด ยังไง
อุ้ยมีสวนด้วย
เดี๋ยวนี้ส่งคืนเหรอ
มอง
โอ้โห ไม่ธรรมดาอันตรายแล้วเดี๋ยวนี้อันตราย ตะเวนคล้อยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกสอดลำกลอนฟอนเอวลำใสแกนดอกซอยสาวหน่อยนั่งนำมาทำหน้าที่จีหอยละถ้าย้อยมายินรินมาเสิร์ฟ ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป่อนั่งเฮียเอ้าฟังสำเนียงเสียงเพลงมานา มวนชนะเฮฮาสุขสันต์ หอยปากกวงแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจีทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจี เรื่องสุราก็ยินมาจากหน่อยตะเวนคำคลอยเฮากะถอยเลิกรามือหน้ามีโอกาสดีจะมาบ่ลืมแก้วตาน้องดีจีหอย ไปต่อเลยไหวไหมไปต่อเลยไหวไหม ไหวยังไงอย่างนี้ จวดต่อเลยเด้อเฮาเด้อ ลืมหูสี แต่งตัวมาดแมนหุ่นปะดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หุ่นมาเจอคือกะแทนอายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาว สั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแทนอ โอ้ ฮะโอละนาย ดีนะวันนี้เป็นสีดำ โอ้โอ้ ถึงไหนแล้ว
กางเกงรีไว
กางเกงลีไว้ซื้อมาแต่ใส่ รุ่นใส่แบบสบายรุ่นปนาตามาเพราะคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอย่างหัวลอคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอย่างหัวลอโอ้มาคุณรูปลอ ลืมหูสิบลืมหูสิบ
ว้าว
โอ้ ฮะโอ้ละนายเฮ้ย โอ้ยมีตาให้ไปเดี๋ยวดิ โอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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  โอ้ ฮะโอ้ละนาย
ยังไง
ลืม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 หูสิบเฮ้ยลืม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  ลืมลืมลืมหูสิบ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 ลืมลืมลืม ลืมลืมลืม ลืมลืมลืมหูสิบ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  เอ๊ะทำไมวันนี้มันร้อนนะ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออาย
ตะวันนา
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นปานาตามาเพราะคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอย่างหัวลอคงสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอย่างหัวลอขอบพระคุณรูปหล่อ
ว่าจังไหนครับ
ลืมหูสิบลืมหูสี
ไป
โอ้ ฮะโอ้ละนาย
ลืมรูดเหรอ
ลืมลูดลงอะดิ
ลืมรูดขึ้น
โอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้โอ้ฮะโอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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  โอ้ ฮะโอ้ละนาย
ยังไง
ลืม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 หูสิบเฮ้ยลืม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  ลืมลืมลืมหูสิบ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 ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืมลืมลืมหูสิบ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  มีใครยังคอแห้งอยู่บ้างไหมจ๊ะ เอายกให้หมดแก้วเลยลง ยกให้หมดแก้วไปเลย เฮ้ยเฮ้ย อาก็คอมันแห้ง
เฮ้ยเอาอีกแล้วเฮ้ย
ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันตั้งแต่โดนเขาทิ้งไปเสียใจได้แต่กลืนน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลย
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วฉันแล้วจะเริ่มต้นใหม่
เดี๋ยวพอเถอะ
เอาใหม่
ละพอเถอะ
เอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่ง ใช่ โอ้โห นี่เพิ่งเห็นด้านหลังเนี่ยเต้นแรงมากเลยด้านหลังเนี่ยสุดยอดมาก ถูกต้องแล้วอยู่ไกลต้องเต้นแรงๆอย่างนั้นแหละเฮ้ยเฮ้ย อากอ
โอ้โห ถามอะไรหน่อยได้ไหม
ว่ามา
เป็นหลานพี่ติ๊กชีโร่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมเราถึงโอ้โดน
ทำไม
นี่ จากเสียโชควัดป่าวังน้ำเย็น อยู่ทางไหนเสียโชคอยู่ทางไหนคะ ขอบคุณสำหรับเครื่องดื่มและเงินรางวัลด้วยนะคะจากทางนู้นใช่ไหม
โอ้ทางนู้นทางนู้น
อันนี้คืออะไรคะโค้กเฉยๆเหรอ โค้กเฉยๆเลยเหรออุ้ยน่ารักมากเลยรู้ใจมากเลยอะ ถ้าเป็นน้ำเปล่าเนี่ยได้โค้กน้ำแดงน้ำเขียวได้
ได้
แต่ถ้าเป็น ลีเจนซี่เนี่ยเข้าทางมือคีย์บอร์ดเลย
มือคีย์บอร์ดรับจบเลย
นะคะทางนี้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะถึงไหนได้เราอ่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ๋อยังไม่จบเหรอ ก็ ขอแบบเซ็กซี่นะ
ได้
ก็คอมันแห้ง ที่คอมันแห้งเพราะเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมันทุกวันตั้งแต่นอนเขาทิ้งไป เสียใจแต่ตะเกินน้ำตาแต่มันไม่ดับกระหายคอมันเลยเฮ้ย
อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อยากดื่มสักแก้วให้ลืมว่าเคยเศร้าใจ ขออีกสักแก้วแล้วจะเริ่มต้นใหม่
แล้วพอเถอะ
เอาใหม่
แล้วพอเถอะ
เอาใหม่อะเอามาใหม่อีกแก้วหนึ่งก็คนมันคอแห้ง เฮ้ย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 
และวันนี้เรามีแขกรับเชิญ